เบาๆนะคะ
น้ำยาขนมจีนนะครับเด้อ
ใช้ตาคนไทยเลย
อันนี้คือเครื่องนะครับเด้อเครื่องเบิ้งกกลงครับ กกใหญ่กว่าคน <laughs> พี่น้องเลย
พี่น้อง ไป <coughs> ไปตามหาเลย
นี่คือนี่ก่อนชิ้นไส้วะนี่ก่อน
ไม่ใช่
กระชายเออ
กระชายค่ะกระชาย หรือว่าแถวบ้านนอกเราเรียกว่าสิง
เฮ็ด
ขิง
กระสายค่ะ
เออสิงกระชาย
ใส่บทนี้ติพี่นะ
กระเทียมกระเทียมเป็น
ใส่มาเลยจ้า
กระเทียมสองโล
กระเทียมโลนึง
กระเทียมแก่แล้ว
โลหนึ่ง
กระเทียมกระเทียมโลนึงหอมโลนึงครับ
อืม โอ้ย่างละโล
พริกประมาณเกือบโล
สามโล
เฮ้ยว่าไป
นั่น
ปลาทูกับเอ่อจักโต
ปลาทูจะโต
ปลาทูหกโต
ตัวละ
นี่พี่น่าจับมา
ปลาทูก็ นะครับเห็นปลาทูก่อน
นี่นี่ค่ะนี่ค่ะปลาทูค่ะปลาทูหกโตค่ะปลาทูหกโตไก่โลนึงค่ะ
โอ้ อืม นี่ไข่
โอ้
บักพริกกับ
อ้าวไอ้คือเสียงดัง
บักพริกเปียกโลนั่นน่ะ
พริกโลนึงค่ะพริกโลนึง
อืม
เออ
พริกโลหนึ่งพี่น้องเลย
พริกโลนึงอกไก่โลนึงค่ะ
เผ็ดหนักเผ็ดจังเลยครับ
มา
ประชาชนประชากรเท่าหลายค่ะต้องหลายๆเนี่ยจังหน่อย
เออเออ
กินแบบหูแดงใจไวเลย คกนี่ครับ
คุกมาได้สองจอง
คกนี่ประมาณสูงประมาณอะไร เดี๋ยวว่า ประมาณหกสิบเซนครับ โอ้ยหกสิบนะ
ใส่บรรทัดจะมีดหรือว่า
แต่บรรทัด สามสิบประมาณ สี่สิบ หกสูงสี่สิบเซน เราเบิ่งปริมาณของเครื่องเลยบัดครับ
เทโทษเทโทษ
ไอ้ไอ้
เบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆ ขิง
แต่มันเนี่ยประมาณหนึ่งไก่กับตากออกเด้อกับตำพริก โอ้ยอีพอมวนบ่ครับ ป้าไปใช้หรอวะ
กระชาย
อืมไก่
ครับ
เขาบ่ได้เอาเครื่องในไก่ออกเนาะเอาเครื่องในไก่ออกแล้วก็แบบ
นี่คือพริกครับ
อันนั้นแหม
นี่คือพริกนะครับเด้อถาดบักง่ายเลย
เอามาใส่เป็นถาแหม
ของมันร้อยอ่ะ
หั่นเออหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้น
ของผู้ใดครับ
อันนี้ก็คือปลาทู แก่แล้ว
ของเขาของเพิ่น
ของอ้ายนี่ล่ะ
พริกพี่น้องเลย
พริกโลหนึ่งค่ะพริกโลหนึ่ง
พริกโลหนึ่งพอนะ
พริกหนึ่งกิโลค่ะ
เกลือบ่เนี่ย
อัตรามันก็สมส่วนกันนั่นแหละ
ไก่
อกไก่ก็หนึ่งกิโลเนาะ
อืมอืม
ปลาทูก็หกตัว
ปลาทูหกตัวมีแต่ตัวซ้ำแขนนี่ครับตัวซ้ำแขนเด้อหกตัว
แคปชั่นบอกว่าเด้อ แคป แคปชั่นบอกว่า ขนมจีนหม้อละ สี่พันห้า
หมอพันหาพันหาบ่อยู่เด้อ
พริกครับ นักเผ็ดครับ เผ็ดเท่านั้นแซ่บ อย่างอื่นบ่แซ่บบ่เผ็ด นี่ก็เป็นขนมจีน ขนมจีนก็ซื้อมาแล้วบ่พอหรอกครับนี่ซื้อมาซื้อซื้อมาห้องท้องเลย
บ่พอแล้ว
มะม่วงมือครับมะม่วงมือ
ซาก่อนหลายเนาะ
<laughs>
ลุงเปียกบ่มักเผ็ดกัน
นี่ประมาณห้าโลครับ ผมกินเผ็ดบ่ค่อยได้ปานใด มักอยู่แต่แต่ว่ากินบ่ได้ มันกินไปแล้วมันกินบ่เละบ่บ่ บ่ทันอิ่มนะมันเผ็ดก่อน
แต่ว่าลุงเปียกเฮ็ดแซ่บอยู่น้ำยาบ้านๆเฮาแต่ว่า
ผมเฮ็ดบ้านๆ
แซ่บอยู่แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันบ่เผ็ดนั่นล่ะ
เออ คันบ่เผ็ดดอกคันกินบ่ได้โลดคันผู้ใดมัก อืม
ตำพริกลงไปเพิ่ม
อืม
ตำแหลกอันไหนก็ตักออกตำแหลกอันไหนก็ตักออก
สากน้อยเบิ่งสากครับผสมกันเลยครับ สากกับครกครับ
สากมัน
อันนี้ผัวอันนี้เมีย
สากมัน
เมียอ้วน
สาก
ผัวจ่อย
สากมันก็มีแต่ว่าสากบักใหญ่มันน่ะกำบ่เต็มมือเฮาเนาะมันก็กำยาก
สากกับครกผสมกัน รู้สึกว่าขากล่องมัน สากกับครกผสมกัน
บอกว่าป้าเพิ่นเฮ็ดขนมจีนเด้เป่ามาลำบักดังไว้น่ะ ป้าสิมาเฮ็ดหยังบ่แม่นเด้มาไผ
อย่าเฮ็ดกินปีใหม่ครับ
พริก
เฮ็ดกินข้าวดาว
พริกหนึ่งกิโล
ข้าวเบิดมือเลย
พริกหนึ่งกิโลกำลังทยอยลง
ต้องตำทีละน้อยครับตำเยอะเบิดทีเดียวบ่ได้บ่แหลก ตรงนี้สากไว้ให้เลยนะหาสากให้
แต่คันปานนี้เฮ็ดให้เราเครื่องปั่นโลดเดะ
พันบ่แซ่บ
บ่บ่แซ่บลุง
บ่แซ่บ
คนไทยมักเฮ็ดจั่งซั้นแหม
แต่หนูมักแกงเขียวหวานแล้วเด้อแซ่บ
แม่มักแกงเขียวหวานสิไปงานบาดเที่ยว
เออ
อันนั้นแซ่บแรงพี่หนุ่ยมักหลาย
ปลาทู
พี่หนุ่ยมักกินแกงเขียวหวานเนาะ
เนาะ ขนาดไปลพบุรีเนาะ
ตัวสำแขนนี่แหละครับ หกตัว <laughs> หวานสั้นพี่น้อง หมวกเหลือง
ซื้อเขาปูนก่อน
โอ้ย ตักสุดท้ายแล้ว เอาให้เลย
เปิดทุกคนกะทิไหม
ไอ้อันท้ายทำหมดเลยท้ายทำ
อีสานบ้านทุ่งมาขายซ้ำ
สองอีหยังก่อนสองอีหยัง
ฮะ
สองอีหยัง
โคราชบ้านเฮา
โอ้ทางนี้มันมีพัดลมนี่นะ
หืม
ก็สอบพัดลม
กินอย่างเนอะฮะ <laughs> กินอย่างนึง เจ้าพ่อแหนอย่างเนอะ
อ้วนเนี่ยยังกินละอ้วน
หืม แหนอย่าง
อ้วนเนี่ยยังกินอยู่อ้วน
แหนอย่างเนอะหืม แหนอีนังเฮ้ย หืม แต่ยังแหนกว่า แหนเราอยู่ตีนบ่ อืม แหนก็เราอยู่สันดอกเจ้ หืม แซ่บบ่
หนาเพิ่นน่ะนะยังได้สิแล้วกันนี้
เทผสมกันเลยครับ ขั้นตอนที่ จะไปใส่หม้อ ต้องผสม
อย่ามาไก่ไรตีนนั่น
แอนถอยไปลูกถอยไป
ตำเสร็จแล้วเอาไปใส่ครับใส่หม้อหม้อข้างรอแล้ว
ยังไม่เสร็จค่ะ
ตำเข้ากันครับ
จะได้กินไหมเนี่ย
ได้กินมื้อนี้นะคะ
ตั้งให้มันกินไหม แม่ไก่ก็ตั้งให้ลูกสาวกินได้ไหมนะเออให้มันกินเลยมันกินมันตีมันโลด
เอากินมึง
พริกใส่ครับพริกใส่จนเบิด
เป็นไหน เผ็ดบ่ อ้าวคือเก่งค่ะ
เอาพริกน่ะ
บ่ยอมเผ็ดเลยอ่ะ
จะได้มานอนที่แกงอยู่ตรงไหน ฮะ ฮะ
เอเล่หมา
แมงไปใส่
อุ่น
หมูดำกับ
มึงนั่งบ่ล่ะ
ฮะแมงไปใส่ โอ้พอซื้อไปใส่
นี่คนคุ้มครับเนี่ย <laughs> คุ้มกัน คุ้มกันใต้ทำ
เมื่อไหร่จะเสร็จ
ไปอาบน้ำได้ลูกหลานไหม
ตะบัวเขาดู ไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆเด้อปีใหม่แล้วเด้อนี่ หูบ่ หูบ่ค่ะ
ยาขนมจีน
อืม
เปลี่ยนกันตำครับ โอ้
เฮ้ยอย่าเคาะแห้งหลายอีเสีย
ยาบอกว่ามันสิขอเห็นหยังเป็นหยังแม่ มันดัง
ก็อยากตำมั่งนั่นแหละ
เอาเบอร์หมอกะทิครับ ใช้ไปใช้หมอกะทิ
กะทิเรียกกะทิ
ว่าท่านได้ห้อนได้ดี
ฮะ
โอ
ข้างแล้วทานมันเบิด
้ โอ้นี่ครับเคี่ยวกะทิไปแล้ว ทานมันเบิด
ทานมันสิเบิดแล้วนะ
อืม อันนั้นกะทิป่ะนะ
แม่น
โอ้โห
ต้องเคี่ยวให้น้ำมันมันออกก่อน
อืม
เคี่ยวน้ำมันมันก่อน
อืม
สื่อบ่ลองสื่อประเดี๋ยวในตลาดมันไปประแดกจำ
มันจะเปียบานเฮาหมอหนึ่งเท่านี้แหละ
อืม หมอนึงทับพี่เดียวเลย
นี่ซ้ำนี่ เออ
เอากินน้ำที่มีกัน
โพด
เนาะ
โอ้กูช่างคนขอคุกแห้งๆว่ะ
ก็มันติดเนาะ
แตกพอดี
อืมมันสิพอเฮ็ดหยังเลยเนี่ย
ไปเบิ่งให้ซิมแหน่
แซ่บแซ่บ
เอาแล้วครับเอาไปเคี่ยวแล้วครับตอนนี้
ไปไป
นี่ครับ
กินทำมันก็พอแล้วแล้ว
เคี่ยวจนเป็นก้อนครับกะทิ น้ำเอาแตะน้ำใสๆมัน
ไปเขียนไง
เหลือแต่น้ำใสๆครับ เอาเครื่องลงเลยครับ
มนลูกมงลูก
อืม อันนี้ลง
ให้เลยประตูประตูจะหนีบมือได้
เคี่ยวกะทิได้แล้วก็ดีลงเลยครับ อืม
ตั้งไว้
เคี่ยวแล้วครับ อืมเต็มหม้อมากครับพี่น้องเลย นี่ครับขาไก่ครับเตรียมไส้แล้ว
มันขน
ขาไก่ขาไก่
มันขนโผล่ท่านได้ใช้ขาไก่
อืม สองหม้อเลยครับพี่น้อง
อืม
โอ้คนไทยเลย อืม อืม
เป็นขนแห้ง อืมไปผมเปียก
อืม ขาไก่ขาไก่ขนมจีนน้ำยาขาไก่ครับพี่น้อง
ตัวเห็นหุงบ้างเชีย
เห็นด้วย แกงคือยังนี่ล่ะ
อืม
แกงเยอะ
ให้นางหน่อยพี่บัวก็มี
นี่พี่น้องเลยนี่คือสำเร็จแล้วครับ
อืม
อันนี้อันนี้โอ้
อันนี้คืออะไรคะอันนี้คือ
อันนี้อันเดียวกันป่ะเนี่ย
อันนี้ ไม่รู้ค่ะ
ไม่เผ็ดอันนั้นไม่เผ็ด
อันไหนไม่เผ็ดไม่มีหรอกไม่เผ็ด
เนี่ยบ่แม่นดอกอันเดียวกันเพราะว่ามันหม้อใหญ่
ไม่มีหรอกไม่เผ็ด
อืม
อาลูกเปียกนี่
อืม
เดี๋ยวจะส่งไลน์ไปให้ให้เธอแอดหามันเองคุยกันเอง
อืม
เอามาให้มันกินหน่อย
นี่พี่น้องเอ้ย
อันนี้น้ำข้าวปุ้นนะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะ
อืม
คะ
ส่งตัวไม่มีไลน์มันใช่ไหม
นี่น้ำข้าวปุ้นนะคะนี่คือแดงๆคือเผ็ดนะคะ
เออเดี๋ยวพี่จะส่งข้อมูลไลน์ไปเธอ
โอ้โห
add ไลน์กัน
เผ็ดต้องป้าพรต้องเอาก่อนค่ะต้องกินเผ็ดๆต้องเอาข้างบนก่อนนะมันจะได้เผ็ด
เอาสั่นบ่ อืม
อืม
ตา
ๆข้างล่างบอกเลยว่าไม่เผ็ด เอาแบบนี้นะคะ
นั่น
เออ นี่แหละค่ะเอาตั้งแต่อัน
แล้วก็
อ
แซนๆเอาตั้งแต่อัน
แล้วก็กวนนะคะมีความเข้มข้น
ืม อืม
ความเข้มข้นนะคะ
น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำลายแตกใจเย็นนะคะ ไม่เอาตีนนะคะไม่ชอบกินตีน
อืม
ก็จะเป็นเครื่องเคียงเครื่องแกง
มากินมานอนอยู่นี่
อืม
ได้แล้วได้แล้วจะปลาจะปลา
ขอลูกชิ้นหนึ่งสองสามนะคะสามลูก นี่สามลูก
ได้แล้วได้นี่เอาแล้ว
แล้วก็เต้าหู้เต้าหู้หนึ่งลูกเอ้ย
ที่อยู่น่ะ
โอ้เต้าหู้ก็มี
เต้าหู้สองเต้าหู้ก็
คนคนจะบ้างเห็นปลา
เต้าหู้ก็มี
มี เต้าหู้ก็มี ตบด้วยข้างบนค่ะเพื่อความเผ็ดของระดับสิบของเรา
เออ
อะไรบ่
ต้องค่ะ
อื
รสชาติก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ม นี่
แม่